เป็นยังไงบ้างครับตื่นเต้นไหมเราตามหลังอยู่ศูนย์สองกลับมาชนะได้ครับ
คือจริงๆแล้วกิ๊บไม่ไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่าคืออยู่ด้วยความที่อยู่ข้างนอกด้วยแต่ว่าเราเราอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ข้างนอกแล้วก็ยืนมองเกมแล้วมันเห็นเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เกาหลีเขาก็เล่นได้ไม่ดีคือเขาก็ก็ค่อนข้างที่จะล้าจากการแข่งขันมาเหมือนกันเราดูรู้ว่าบางลูกเนี่ยเขาแบบเคลื่อนที่ช้าแต่เราเองเนี่ยก็เฉื่อยคือมองจากข้างนอกคือสองเซตแรกเนี่ยเรายังเหมือนกับ วอร์มเหมือนวอร์มไม่ไม่ถึงอะค่ะคือคือจริงๆก็วอร์มถึงแต่ว่าเรายังยังค่อนข้างเฉื่อยแล้วคราวนี้ก็เลยคุยกันอยู่แล้วว่าถ้ามีโอกาสได้ลงไปก็คงจะต้องช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเพราะทีมเราอะต้องการแค่เรื่องการกระตุ้นมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ ดูเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวเพราะว่าเขา เล่นได้ดีมากในในแมตช์นี้ในทุกๆแมตช์เนี่ยเขาสตาร์ทได้ดีแล้วก็เป็นทีมที่มีบอลหัวเสาเนี่ยที่หนักคือถึงแม้ว่าเขาจะรับบอลแรกไม่เข้าเนี่ยเขายกหัวเสาก็หนักมากแล้วก็แต่กิ๊บมองว่าสภาพจิตใจของทีมเราเนี่ยก็มาเยอะคือหลังจากที่เราสามารถพลิกเอามากับชนะเกาหลีได้เนี่ยจิตใจของทุกคนเนี่ยฮึกเหิมมากเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราก็ต้องกระตุ้นตัวเองแล้วก็ control ของในเรื่องของพวกเขาเรียกว่าอะไร ในเรื่องของการตื่นเต้นนะคะคือไม่ไม่ไม่ exciting มากเกินไปต้องต้องคุมตัวเองให้อยู่แล้วก็อย่าไปคิดถึงผลแพ้ชนะเล่นให้สนุกเล่นเหมือนวันนี้เล่นจริงๆแล้วพอหลังจากเราเสียสองเซตเราก็คุยกันว่าเราไม่มีอะไรจะเสียเล่นให้สนุกเล่นตามหน้าที่ของพวกเราไปว่าเราเล่นเพื่อคนไทยเล่นให้คนไทยที่ดูอยู่ที่บ้านเนี่ยมีความสุขก็พอก็จะทำให้การเล่นของเราเนี่ยสนุกแล้วก็เล่นได้ดีไหลลื่นยิ่งขึ้น